วันนี้มาเยือนที่สนาม เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับเกมนี้
ไม่เป็น กินแผลนี้ก่อนสองพัน
ทีมงานเหลือเฟือปีศาจนะครับเจอกับค่ายบางใหญ่ ดุกกับเจ้าเมฆ ตอนนี้สกอร์สองต่อสามนะครับทางค่ายปีศาจนำอยู่โอ้ยตามอยู่สองต่อสาม โอ้ เจอกันนะครับระหว่างซันแบ็ก กับเต็มรอบนะครับฝั่งค่ายบางใหญ่ก็คือซันแบ็กนะครับ อ้อมใหญ่นะครับไม่ใช่บางใหญ่ มาครับ นำอยู่สามต่อสอง เข้าซ้าย ได้โอ้ยลูกนี้ ได้เสิร์ฟครับค่ายบางใหญ่เปิดขึ้นแท็กซี่ยก โอ้โหลูกนี้ ต้องบอกว่าแท็กซี่นี้เป็นคนที่เตะตะกร้อนี่ต้องบอกว่า เตะทุกลูกนะครับ เป็นนักกีฬาที่ อึดทนนาน <laughs> เปิดหัวครับแท็กซี่ยกขึ้น อ้าวติดเกี่ยวครับจังหวะนี้ ซันแบ็ก โอ้ลูกนี้แกะได้สวยมากครับเตะมา เอาหน้าขวาครับยังอยู่ครับเหลือ แท็กซี่
แท็กซี่ก็ถือว่าการันตีในเรื่องเกม
รับขึ้นครับเจ้าเมฆเจ้าดุกยกซันแบ็กโอ้โหลูกซันแบ็กต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดเกี่ยวอีกแล้วนะครับโอ้แท็กซี่เตะมาติดเกี่ยวสองลูกแล้ว แล้วก็ดีซะด้วยนะครับโอ้พี่เหลือนี่รับ จังหวะเด้งไปไม่อยู่นะครับอืมเปลี่ยนข้างนะครับ โอ้นำอยู่หกต่อสองครับโยงมาครับเปิดแท็กซี่ พี่เหลือยังไงครับ ยังทำได้ดีครับแท็กซี่ ไปครับยอด โอ้โหเด็ดขาดมากนะครับจังหวะการซันแบ็ก หกต่อสองครับ แท็กซี่ โอ้ ตามอยู่หลายแต้มนะครับสองต่อหก โอ้ลูกนี้ สามต่อหก
สามต่อหกเสียงหลานเบามากครับกรรมการไม่ได้กินข้าว
ครับ หยอด เอาลูกนี้
ตรงนี้ยึดสองนะครับ
โอ้สองลูกเลยครับ
พลิกเน็ตนะครับ
เหลือเฟือครับโปรฟ้าวันใหม่เสิร์ฟกินสองลูกเลยนะครับ
สี่ต่อหกนะครับ
สนามเพชรเกษมหกสิบแปด ลูกนี้เอายังไงครับเสียติดต่อกันสามลูกเลยนะครับ
เขาไม่เอาไง
ลูกออกครับ
ไปเดียวไปไปรัดไป
ต้องบอกว่าหลุดยาวนะครับหลายลูก
เห็นยังอ่ะเวลาเราเสียไปอ่ะคนละหมัดนะ
กลับมาได้เสิร์ฟอีกทีหนึ่งครับค่ายอ้อมใหญ่
รัดกันคนละหมัดอ่ะ
นำอยู่หนึ่งแต้มครับหกต่อห้า
เราตีหัวไปเขาไม่มีสิทธิ์เกี่ยวอ่ะ
ไม่ข้ามครับโอ้ ยังไงครับหลุดเลยหรือเปล่าครับ
เตะให้ไป
ตามอยู่แต้มหนึ่งครับ ตามอยู่หนึ่งแต้ม
เน็ต
ติดเกี่ยวนะครับลูกนี้โยกเข้าไปแท็กซี่ โอ้มาแล้วครับค่าย
นะครับตอนนี้สกอร์ที่หกต่อหก
โปรฟ้าวันใหม่มาแล้ว หยอดอีกทีนะครับไม่หลงแล้วครับทีนี้ ซันแบ็กก็ไม่ข้ามโอ้หลุดเลยหรือเปล่าครับยังไงครับนี่ ต้นเกมนี่มาอย่างสวยเลยนะครับโอ้พอกลางเกมสลับไปเปลี่ยนข้างนี่หลุดเลย ค่ายอ้อมใหญ่
เขาจะเตะเขา
เข้าช่องกลางนะครับ รับสองจังหวะแล้วก็ โอ้ลูกนี้
ไปจีบดิไปขอดิ
หกต่อเจ็ดครับ เปิดหัวครับแท็กซี่
อายาลูกเสือเป็นยังไง
สวยงามครับยกจังหวะนี้
ไป
เข้าหน้าซ้ายครับเกือบจะหลงแล้วยังอยู่นะครับ ออกครับโอ้ยกไกล โอ้ เจอความเก่าของโปรฟ้าวันใหม่เข้าไปแล้วครับฝั่งอ้อมใหญ่นี่ถึงกับเดี้ยงเลยนะครับจังหวะนี้ มามาครับแปดต่อหกครับ
เมฆเปิด สามเหลี่ยมนะโจ้ โจ้สองนะโจ้
ยังตามอยู่สองแต้มครับ
เมื่อกี้เขาออก
ปั่นเข้าหน้าซ้ายแท็กซี่ครับตีเข่า โอ้ยลูกนี้
เสียบนอกเส้นเขาก็กินดิ แล้วเสือไปอ่ะ
ฟาวครับนิดเดียวนะครับต้องบอกว่าลูกมันใกล้เน็ตมาก ขยับขึ้นมาใกล้แล้วครับเจ็ดต่อแปด เปิดหัวครับ ยกขึ้นสวยงาม นี่แหละครับแท็กซี่
ตอนนี้ปีศาจขึ้นนำแล้วครับ แปดต่อเจ็ด
นำหนึ่งแต้มครับเปิดหัวครับ
ดุ๊ก ดุ๊กเตะโอ้โห
ถ้าอย่างนี้ก็เตะดีครับโอ้เตะได้ดีมากครับจังหวะขึ้นเตะซันแบ็ก เตะได้หนักแล้วก็สวยงามมาก เจ็ดต่อแปดครับตามอยู่หนึ่งแต้ม เข้าหน้าขวาโอ้ลูกนี้ถึงกับหลุดนะครับ
นะครับแปดต่อแปด
เสิร์ฟได้สุดมากครับลูกนี้ต้องบอกว่าโปรฟ้าวันใหม่นี้ไปไม่ทันนะครับ เสมอแล้วนะครับแปดต่อแปด ปั่นเข้าหน้าซ้ายแท็กซี่ครับลูกนี้ยกขึ้น
เอาครับลูกนี้เตะ
โอ
ลูก้บ้าบิน
<laughs>
อ่าใช่ใช่
หยอดครับจังหวะนี้สวยงามครับนิ่ง โอ้ย
ดุ๊กและเมฆแลกกับนกซีโอได้เลยนะครับ
ตัวเตะฝั่งอ้อมใหญ่นี่ต้องบอกว่าอายุยังไม่มากนะครับกำลังเหลือๆนะครับ
เสิร์ฟมา
เปิดหัวครับแท็กซี่
ครับปีศาจโปฟ้ามันใหม่
ถ้าอย่างนี้ก็
ที่สนาม
ก็เรียบร้อยดีเหมือนกันครับแท็กซี่
จากเอกคนนะครับฝั่งนู้นจีบมานะครับจีบมานะครับ
เปิดครับลูกนี้ยกขึ้นยังไงครับ
ก็เสนอปีศาจ
โอ้ว้าวลูกนี้ต้องบอกว่าฟาวนะครับ
ฝั่งอ้อมใหญ่ตีเตรียมมาสู้เขาไหม
ใกล้เกินไปนะครับจังหวะนี้ ขึ้นนำแต้มหนึ่งนะครับเก้าต่อแปด
ไปรออะไร เอาครับยามเก็บ
โอ้ต้องบอกว่า เตะได้สูงจริงๆนะครับเพราะว่า ตัวเตะนี่ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับซันแบ็กนี่ก็ต้องบอกว่าขึ้นสูงมาก
ไม่ได้ชมกัน
แปดต่อเก้าครับยังตามอยู่แต้มหนึ่งเปิดหัวครับลูกนี้
เสียดเที่ยงนะครับตอนนี้เสียดเที่ยง
โอ้โหลูกนี้ สวยงามครับ
สองล้านนะ สบายแล้วสองล้าน ฝากไว้สักห้าล้านเด้งสักห้าล้าน
อ้าวไม่ข้ามนะครับโอ้โห ขยับขึ้นไปสองแต้มแล้วครับ สิบต่อแปดครับโปรฟ้าวันใหม่ขึ้นนำ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบต่อแปด
คิดจริงล้านเปอร์เซ็นต์
แต่หยอดครับลูกนี้ต้องบอกว่า
บุญอะไรครับบุญคนเรามันไม่เหมือนกัน
โอ้โหลูกนี้
เราก็ ทำบาป นะครับบางคนก็ทำบุญเยอะไม่มีเลย นะครับเอาครับมาชมสกอร์เท่าไหร่ครับมา
โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ยังอยู่นะครับโอ้สวยงาม โอ้ต้องบอกว่าเสิร์ฟมาได้ดีแล้วนะครับ โปรเหลือฟ้าวันใหม่นี่ไม่หลงนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ ไปครับได้เสิร์ฟเสิร์ฟหยอดโอ้โหเสิร์ฟหยอดน้ำหนักดีมากครับ อืม มาครับ
นะครับแท็กซี่พระรามสาม โลฟ้าวันใหม่เตะจริงแล้วเตะจัดนะครับไม่มีหมดผมบอกก่อนนะครับ
ไม่มี
สนามจะไปเป็นตะกร้อน้อยสี่สิบกว่าแมตช์พอยต์นะครับไม่เจอ
ช่องกลางครับจังหวะนี้โอ้โหยังอยู่
มาเตะกันนะครับ
ติดติดเกี่ยวครับ
เกี่ยวติดเกี่ยวครับ
โอ้ ลูกนี้
แท็กซี่พระรามสาม
สวยงามครับจังหวะเมื่อสักครู่ยื่นขาโดนโดนจังหวะเกี่ยวพอดีเป๊ะเลย ต้องบอกว่าแล้วก็ทำ ทำได้ดีด้วยนะครับได้แต้มด้วย
ต้องใจ
สิบเอ็ดต่อแปดครับแต้มเดียว โอ้ยไม่ข้ามครับ
รู้จักไหมครับเสีย จันทบุรี
แปดสิบเอ็ดครับอ้อมใหญ่ยังตามอยู่ เสิร์ฟลูก
เอา
ลูก
ลูกนี้ อะไรวะ เฮ้ย เมาเปล่าวะเมาเปล่าขอโทษขอโทษ ใครเมาอ่ะ เอานี่ไปเอานี่แทน
ต้องบอกว่าเสิร์ฟเสิร์ฟได้ดีครับทีมงานอ้อมใหญ่เมื่อสักครู่ เบียดหัวเน็ตมานะครับทำให้โปรฟ้าวันใหม่นี้
ผมทำหกคุณต้องชดใช้ดิ
หลงแล้วครับแล้วมองไม่ทัน
เมา
เอาใหม่ มาอีกทีไม่ข้าม
เสียที ต้องซ่อม
ขึ้นแท่นแล้วครับแต้มเดียว
เซเว่น
เข้าช่องโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเสิร์ฟได้ดีครับยังไม่หลง
เตะ ปัดมาอย่าให้มาดิอย่าให้อย่าให้ทะลุมาดิผมก็เริ่มเมาเมาแล้วดิ
มาครับยังตามอยู่สองแต้มครับ
อย่าไปให้มันลองเยอะนะปีศาจอันตรายฟ้ามันใหม่นะครับมาครับปั่นมา
ทีมงานอ้อมใหญ่ ปั่นเข้ามาหน้าขวายัง
แท็กซี่ครับเตะโอ้
สวยครับ โอ้ลูกนี้
ลูกนี้ต้องบอกว่าไปไหนครับ
เอาละครับแต้มขยับขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบเอ็ด
โดนปลายเท้า เอาแล้วครับอยากเล่นก็ต้องทำใจนะครับ เล่นเสียแล้วอย่าร้องครับห้ามโวยวายครับ
เข้าหน้าขวาครับจังหวะนี้ยังไงดีล้นไหมอ้าวล้นแล้วครับลูกนี้
ใหญ่ไปตกเปิดที่บอล
โอ้ลูกนี้ยกล้นนะครับทำให้เรียบร้อยดีนะครับแต้มขยับขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
หมุนแต้มเดียวเกมนะครับ
เอาละครับจังหวะแมตช์พอยต์ครั้งแรกของทีมงานอ้อมใหญ่
ใหม่ครับ
มาครับ
ไม่ไหวครั้งที่สองนะครับค่ายอ้อมใหญ่นะครับ ครับดุกเมฆนะครับดุกเสิร์ฟนะครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดเกมไม่เกมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปตรงไหนครับ ออกครับลูกออกครับ
ออกเยอะเลยครับ challenge challenge challenge
ตกลงว่าตะกร้อออกนะครับ
โคตรใสเลยผู้กองบอก
ปิดเกมยังไม่ได้ครับฝ่ายอ้อมใหญ่
ผู้กองเล่นไม่ได้เอง
กลับมาเป็นที่โปรฟ้าวันใหม่ได้
ครับลูกเดียวเกม
โอกาสมั่งครับลูกเดียวเกม
ฟ้าวันใหม่นะครับปีศาจตะกร้อโปรโมเตอร์
คนละเกมคนละแต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
ลูกออกนะครับโอกาสเป็นโอกาสทองเป็นของปีศาจนะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกมอ้อมใหญ่ครับเมฆเมฆ ครับเตะล้นหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลูกนี้ โอ้ต้องบอกว่าลูกล้นมาครับแท็กซี่ตีเข่าครับ
ต้องบอกว่าน่าเสียดาย
แท็กซี่เอาเข่ารับแล้วก็ไปลงพอดี โอ้โหต้องบอกว่ากลับมาชนะได้อย่างเหลือเชื่อครับ
เจอสวนนะครับ
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เอาอีก
ก็ชัยชนะก็ต้องบอกว่าเป็นของ
ไปแล้วแต่ว่ายังไง
ฝ่าย โปรฟ้าวันใหม่นะครับ